เลือดหยดลงพื้นท่ามกลางความมืดสะท้อนแสงจันทร์เต็มดวงเหนือป่าเงียบสงัด รองเท้าบูทหนังเก่าเหยียบใบไม้แห้งเสียงกรอบแกรบดังลั่นในคืนที่ไร้ลม นายอำเภอชัยยืนนิ่งมือสั่นค้างถือปืนลูกซองเลอะคราบแดงฉาน ข้างเท้าเขาคือร่างไร้วิญญาณหญิงสาวผิวคล้ำนอนคว่ำผมกระจายเกลื่อนพื้น ในตาคู่สุดท้ายที่มองเขาเต็มไปด้วยความหวาดกลัวตอนนี้ดับวูบไร้แวว กลิ่นคาวเลือดคละคลุ้งในอากาศผสมกับกลิ่นดินชื้นจากฝนที่เพิ่งหยุดตก หัวใจชัยเต้นแรงจนเจ็บหน้าอกเหงื่อไหลหยดลงปลายคางแม้อากาศเย็นยะเยือก เขาไม่ได้ตั้งใจให้มันจบแบบนี้แต่มือเขากลับกดไกปืนโดยไม่รู้ตัว ย้อนกลับไป6 เดือนก่อนทุกอย่างเริ่มต้นจากแววตาคู่หนึ่งที่มองมา เด็กสาว17ชื่อดาวผิวสีน้ำผึ้งดวงตาใสราวกระจกสะท้อนจันทร์ เธอเดินเข้าเมืองครั้งแรกถือตะกร้าผลไม้หัวเราะดังใส่แจ๋ว ชัยเจอเธอข้างถนนฝุ่นแดงปลิวว่อนขณะรถเขาแล่นผ่าน เขาเหยียบเบรกโดยไม่รู้ตัวมองเธออยู่นานเกินกว่าที่ควรจะเป็น ดาวยิ้มให้เขาแววตาไร้เดียงสาแต่แฝงด้วยอะไรที่เขาอ่านไม่ออก วันนั้นเขาเสนอให้เธอนั่งรถไปด้วยบอกว่าเมืองมันไกลเกินเดิน เธอหัวเราะตอบตกลงแล้วกระโดดขึ้นเบาะข้างคนขับอย่างไม่ลังเล กลิ่นน้ำมันผมของเธอหอมอ่อนๆลอยมาแตะจมูกเขาเป็นครั้งแรก ชัยรู้สึกหัวใจเต้นแปลกๆแม้จะบอกตัวเองว่าเขาแค่ช่วยเด็กคนหนึ่ง แต่สายตาเธอมองเขากลับไม่เหมือนเด็กมันลึกซึ้งเกินกว่าอายุ17จากวันนั้นเขาเริ่มหาเหตุผลไปเจอดาวบ่อยขึ้นโดยไม่ยอมรับความจริง เธอเล่าให้เขาฟังถึงชีวิตในหมู่บ้านเล็กๆที่ไม่มีใครสนใจเธอ พ่อแม่ทิ้งไปตั้งแต่เด็กดาวอยู่กับยายที่ป่วยหนักต้องหาเงินเอง ชัยสงสารเธอซื้อผลไม้จากเธอทุกครั้งแม้เขาไม่เคยกินมันเลย แต่ละครั้งที่เจอระยะห่างระหว่างทั้งคู่เริ่มเล็กลงอย่างน่ากลัว วันหนึ่งฝนตกหนักดาวเปียกโชกยืนตัวสั่นใต้ต้นไม้ข้างทาง ชัยชวนเธอขึ้นรถบอกว่าจะพาไปส่งบ้านแต่เขาโกหกตัวเอง รถเลี้ยวเข้าถนนเปลี่ยวแทน เขามองเธอด้วยสายตาที่เขาเคยห้ามตัวเอง ดาวเงียบแต่ไม่ได้ขัดขืนเมื่อมือเขาสัมผัสไหล่เธอครั้งแรก คืนนั้นทั้งคู่ข้ามเส้นที่ไม่ควรข้ามใต้แสงไฟสลัวในกระท่อมร้าง เสียงฝนกลบทุกอย่างเสียงหัวใจเต้นเสียงหายใจและความผิดบาป หลังจากนั้นดาวเริ่มเปลี่ยนไปเธอมองเขาด้วยแววตาที่เย็นชา เธอบอกเขาว่าเธอท้องหัวใจชัยหล่นวูบลงพื้นทันทีที่ได้ยิน เขาตกใจถามซ้ำว่าแน่ใจหรือเธอพยักหน้ามือกุมท้องแน่น ชัยรู้ว่าถ้าข่าวนี้แพร่ออกไปชีวิตเขาในเมืองนี้จะพังพินาศ เขาเป็นนายอำเภอที่ทุกคนเคารพมีเมียและลูกสาวรออยู่บ้าน ดาวยิ้มเยาะบอกเขาว่าเธอไม่กลัวอะไรและจะบอกทุกคน ความโกรธพุ่งขึ้นในอกชัยเขาตะคอกใส่เธอให้หยุดพูด แต่ดาวไม่หยุดเธอขู่เขาว่าจะไปบอกเมียเขาให้รู้ความจริง คืนนั้นเขานัดเจอดาวที่ป่าบอกว่าจะจัดการทุกอย่างให้จบ เธอเดินมาในชุดบางๆมองเขาด้วยสายตาที่ทั้งท้าทายและหวาดกลัว ชัยพยายามเกลี้ยกล่อมขอให้เธอเงียบแต่เธอหัวเราะใส่หน้า เธอบอกว่าเขาจะไม่มีวันหนีพ้นความผิดนี้ได้เลย เขาคว้าตัวเธอแน่นดาวดิ้นรนกรีดร้องจนเสียงแหบแห้ง ปืนในมือเขาสั่นเขาแค่ต้องการขู่แต่ทุกอย่างกลับเลวร้าย เสียงปืนดังสนั่นดาวล้มลงทันทีเลือดไหลนองพื้นป่า ชัยยืนตัวแข็งทื่อมองร่างเธอที่ไร้ลมหายใจด้วยความตื่นตระหนก เขาไม่รู้ว่านานแค่ไหนที่ยืนอยู่อย่างนั้นเวลาหยุดนิ่ง จนกระทั่งเสียงฝีเท้าดังใกล้เข้ามาจากเงามืดด้านหลังต้นไม้ หัวใจเขาหยุดเต้นอีกครั้งเงยหน้ามองด้วยความหวาดผวา ใครบางคนเห็นทุกอย่างและตอนนี้กำลังเดินตรงมาหาเขา ใบหน้าคนนั้นยังมองไม่ชัดแต่มันทำให้ชัยรู้สึกถึงจุดจบ เขากำปืนแน่นขึ้นมือเปื้อนเลือดสั่นระริกไม่หยุด สิ่งที่เกิดขึ้นต่อไปจะเปลี่ยนทุกอย่างและมันเพิ่งเริ่มต้นเงาดำก้าวออกจากพุ่มไม้เสียงใบไม้แห้งแตกหักดังกรอบแกรบ ชัยหันขวับปืนในมือเล็งไปข้างหน้าหัวใจเต้นแรงจนเจ็บอก แสงจันทร์ส่องใบหน้าคนนั้นเป็นเด็กหนุ่มผอมแห้งผิวคล้ำเหมือนดาว ตาคู่เล็กจ้องเขานิ่งไม่กระพริบมือกำมีดสั้นเล่มเก่าแน่น ชัยตะโกนถามว่าใครเด็กหนุ่มไม่ตอบแค่ยิ้มเยาะมุมปาก กลิ่นเลือดของดาวยังลอยอบอวลเด็กคนนี้เห็นทุกอย่างแน่ ชัยรู้สึกหนาวสันหลังวาบเหงื่อไหลหยดลงพื้นดินเปียกชื้น เด็กหนุ่มพูดเบาๆว่าเขาคือพี่ชายของดาวชื่อแดง หัวใจชัยหล่นวูบอีกครั้งความจริงนี้หนักหน่วงเกินรับไหว แดงก้าวเข้ามาใกล้มีดในมือสะท้อนแสงจันทร์วาววับน่ากลัว ชัยถอยหลังเท้าสะดุดร่างดาวนอนนิ่งอยู่ข้างหลังเขา แดงบอกว่าเขาตามดาวมาทั้งคืนเพราะเธอหายไปจากบ้าน เขาเห็นชัยลากเธอเข้าป่าได้ยินเสียงกรีดร้องก่อนปืนดัง ชัยพยายามอธิบายว่าเป็นอุบัติเหตุแต่คำพูดติดอยู่ในลำคอ แดงหัวเราะแห้งๆบอกว่าไม่มีอุบัติเหตุสำหรับคนอย่างชัย เขายกมีดขึ้นชัยยกปืนเล็งตอบมือสั่นจนแทบจับไม่มั่น ทั้งคู่ยืนประจันหน้ากันลมเย็นพัดผ่านใบไม้ดังครืดคราด ชัยรู้ว่าเขาหนีไม่พ้นแดงรู้ทุกอย่างและต้องการแก้แค้น ทันใดนั้นเสียงฝีเท้าดังมาจากด้านหลังแดงหันขวับมอง ชัยฉวยโอกาสวิ่งหนีขาของเขาสะดุดรากไม้เกือบล้ม ป่ามืดมิดกลายเป็นเขาวงกตเสียงลมหายใจตัวเองดังก้องหู เขาได้ยินแดงตะโกนไล่ตามคำสาปแช่งลอยมาในอากาศ ชัยวิ่งจนปอดแทบแตกรู้สึกถึงความตายที่ใกล้เข้ามาทุกวินาที สุดท้ายเขาซ่อนตัวหลังต้นไม้ใหญ่ลมหายใจขาดเป็นห่วงๆ เสียงฝีเท้าแดงเงียบลงแต่ชัยรู้ว่าเด็กนั่นยังไม่ไปไหน เขาแอบมองออกไปเห็นเงาแดงยืนนิ่งถือมีดค้นหาเขา หัวใจชัยเต้นระส่ำความกลัวผสมความรู้สึกผิดกดทับออก เขาเริ่มนึกถึงดาวคำขู่ของเธอและลูกที่ยังไม่เกิด ถ้าแดงรู้เรื่องท้องของดาวทุกอย่างจะยิ่งเลวร้ายกว่านี้ ชัยตัดสินใจเขาจะไม่ยอมตายที่นี่เขาต้องรอดไปแก้ไข เขาค่อยๆคลานออกจากที่ซ่อนมือสัมผัสพื้นดินเย็นเฉียบ แต่แล้วรองเท้าเขากระทบอะไรบางอย่างแข็งๆกลมๆชัยก้มมองเป็นกะโหลกมนุษย์เก่าๆฝังครึ่งหนึ่งในดิน เขาตกใจถอยหงายมองรอบตัวเห็นกระดูกกระจายเกลื่อนพื้น ป่าแห่งนี้ไม่ใช่แค่ป่ามันซ่อนความลับที่น่าสะพรึงกลัว เสียงหัวเราะของแดงดังขึ้นอีกครั้งใกล้เข้ามาทุกขณะ ชัยลุกขึ้นวิ่งต่อขาของเขาเริ่มชาจากความเหนื่อยล้า เขาได้ยินเสียงน้ำไหลจากคิดว่านั่นคือทางรอด แต่เมื่อถึงลำธารเขาเห็นร่างคนนอนคว่ำอยู่ในน้ำ ชัยเข้าไปใกล้พลิกดูใบหน้าหัวใจหยุดเต้นทันที เป็นยายของดาวตายด้วยบาดแผลถูกแทงที่หน้าอก เลือดจากร่างยายไหลปนกับสายน้ำกลิ่นคาวคละคลุ้งอากาศ ชัยตระหนักว่าแดงไม่ได้แค่ตามเขาแต่ฆ่าทุกคนที่เกี่ยวข้อง เขาหันหลังมองแดงยืนอยู่ฝั่งตรงข้ามมองเขาด้วยตาแดงก่ำ เด็กหนุ่มตะโกนว่าชัยต้องชดใช้ทุกอย่างที่ทำกับครอบครัว ชัยรู้สึกถึงความสิ้นหวังแต่แล้วเขาสังเกตเห็นบางอย่าง ข้างยายมีรอยเท้าอีกคู่ไม่ใช่ของแดงมันใหญ่กว่า มีคนอื่นอยู่ในป่านี้และอาจเป็นคนฆ่ายายของดาว ชัยชี้ไปที่รอยเท้าตะโกนถามแดงว่ารู้เรื่องนี้หรือเปล่า แดงชะงักมองรอยเท้าด้วยความสับสนสีหน้าเปลี่ยนไป ทั้งคู่เงียบลงเสียงน้ำไหลดังขึ้นในความมืดมิด ชัยฉวยโอกาสวิ่งหนีอีกครั้งข้ามลำธารไปอีกฝั่ง เขาได้ยินแดงตะโกนตามมาแต่เสียงนั้นไกลออกไป ชัยวิ่งจนถึงกระท่อมร้างกระท่อมที่เขาเคยพาดาวมา เขาพังประตูเข้าไปหัวใจเต้นแรงจนแทบระเบิดออกมา ข้างในมืดสนิทกลิ่นฝุ่นและไม้ผุคละคลุ้งในอากาศหนาว ชัยทรุดลงนั่งมือกำปืนแน่นคิดถึงทางออกจากฝันร้ายนี้ แต่แล้วพื้นไม้ส่งเสียงดังเอียดมีคนเดินอยู่ใต้กระท่อม ชัยหยุดหายใจมองลงไปที่ช่องพื้นเห็นเงาคนเคลื่อนไหว หัวใจเขาหล่นวูบอีกครั้งความจริงใหม่กำลังจะเผยออกมา คนใต้กระท่อมรู้ทุกอย่างและอาจรู้มากกว่าที่แดงรู้ ชัยรู้ว่าเขาต้องเผชิญหน้าแต่เขาไม่พร้อมสำหรับสิ่งนี้ เสียงฝีเท้าใกล้เข้ามาความมืดกลายเป็นศัตรูที่น่ากลัว เขากำปืนแน่นขึ้นรอคอยการเผชิญหน้าที่จะเปลี่ยนทุกอย่างพื้นไม้กระท่อมสั่นสะเทือนเสียงฝีเท้าใต้พื้นดังชัดเจนขึ้นทุกขณะ ชัยนั่งนิ่งหัวใจเต้นแรงจนรู้สึกเจ็บมือกำปืนแน่นจนข้อนิ้วขาว กลิ่นไม้ผุผสมกลิ่นดินชื้นลอยมาความมืดกลายเป็นกำแพงหนาที่ยากมองผ่าน เขาได้ยินเสียงหายใจหนักๆจากด้านล่างแปลกปลอมและน่าสะพรึงกลัว ประตูเล็กใต้พื้นกระท่อมเปิดออกช้าๆเสียงบานพับผุกรีดดังลั่น ชัยเล็งปืนลงไปทันทีเหงื่อไหลหยดลงหน้าผากแม้อากาศเย็นจัด เงาคนโผล่ขึ้นมาร่างสูงใหญ่กว่าที่เขาคิดใบหน้าคลุมด้วยผ้าสกปรก ชัยตะโกนให้หยุดแต่คนนั้นไม่ฟังเดินตรงมาด้วยท่าทางนิ่งสงบ แสงจันทร์ลอดช่องไม้ส่องเห็นดวงตาคู่หนึ่งที่เย็นชาไร้ความรู้สึก ชัยรู้สึกหนาวถึงกระดูกสันหลังผู้ชายคนนี้ไม่ใช่แดงแน่นอน คนแปลกหน้าพูดด้วยน้ำเสียงแหบพร่าว่าเขารู้ทุกอย่างเกี่ยวกับดาว ชัยชะงักถามกลับทันทีว่ารู้ได้ยังไงมือปืนเริ่มสั่นเล็กน้อย คนนั้นยิ้มใต้ผ้าบอกว่าเขาเฝ้าดูชัยมานานตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอดาว หัวใจชัยหล่นวุบความลับของเขาถูกเปิดเผยโดยคนที่เขาไม่รู้จัก คนแปลกหน้าถอนผ้าออกใบหน้าเต็มไปด้วยรอยแผลเป็นหน้าสยดสยอง เขาบอกว่าชื่อตั้มเป็นคนงานเก่าที่เคยรับใช้ยายของดาว ชัยนึกขึ้นได้ตั้มเคยถูกไล่ออกเพราะขโมยของจากหมู่บ้าน ตั้มหัวเราะแห้งบอกว่าเขากลับมาแก้แค้นทุกคนที่ทำลายชีวิตเขา เขารู้เรื่องดาวท้องและเห็นชัยฆ่าเธอในป่าคืนนั้น ชัยตะโกนว่าไม่จริงเขาแค่ต้องการขู่แต่ตั้มไม่ฟัง ตั้มก้าวเข้ามาใกล้มือถือขวานเก่าๆที่คมกริบสะท้อนแสงจันทร์ ชัยยิงปืนทันทีเสียงดังสนั่นแต่ตั้มหลบได้อย่างรวดเร็ว ขวานในมือตั้มพุ่งเข้ามาหวดเฉียดหัวชัยไปแค่ไม่กี่เซนติเมตร ชัยล้มลงพื้นไม้กลิ่นเลือดเก่าของดาวยังติดอยู่ในจมูก ตั้มกระโจนเข้าใส่ชัยกลิ้งตัวหลบขวานปักลงพื้นดังโครม เขาเตะขาตั้มเต็มแรงร่างใหญ่ล้มลงแต่ตั้มยังหัวเราะได้ ตั้มบอกว่าเขาไม่ใช่คนฆ่ายายแต่เขาดีใจที่ยายตาย ชัยชะงักถามว่าใครฆ่าตั้มยิ้มเยาะบอกว่าให้ไปถามแดง หัวสมองชัยหมุนติ้วความจริงเริ่มคลายปมแต่ยิ่งน่ากลัว ตั้มลุกขึ้นอีกครั้งคว้าขวานจากพื้นมองชัยด้วยตาแดงก่ำชัยรู้ว่านี่คือจุดจบถ้าเขาไม่สู้เขาจะตายที่นี่ เขายิงปืนอีกนัดกระสุนเจาะไหล่ตั้มเลือดพุ่งกระจายทันที ตั้มร้องลั่นแต่ไม่หยุดวิ่งเข้าใส่ชัยเหมือนสัตว์บ้า ชัยหลบไม่ทันถูกตั้มกระแทกจนล้มปืนหลุดจากมือกระเด็นไกล ตั้มยกขวานขึ้นสูงชัยมองเห็นเงามรณะทาบลงบนใบหน้า แต่แล้วเสียงปืนดังขึ้นอีกครั้งจากด้านนอกกระท่อม ตั้มชะงักเลือดไหลจากหน้าอกร่างล้มลงข้างชัยทันที ชัยหันมองไปที่ประตูเห็นเงาคนยืนอยู่ดวงตาคู่หนึ่งจ้องมา แดงเดินเข้ามาปืนในมือยังควันกรุ่นใบหน้าเต็มไปด้วยความโกรธ เขาตะโกนว่าตั้มสมควรตายแต่ชัยคือคนต่อไปที่ต้องชดใช้ ชัยพยายามคลานไปหาปืนแต่แดงเหยียบมือเขาไว้แน่น ความเจ็บปวดวิ่งจากนิ้วถึงไหล่ชัยกรีดร้องจนคอแหบ แดงก้มลงมองหน้าเขาบอกว่าเขาจะไม่ฆ่าชัยง่ายๆ เขาจะให้ชัยมีชีวิตอยู่นานพอที่จะเห็นทุกอย่างพังทลาย ชัยถามด้วยเสียงสั่นว่าเห็นอะไรแดงยิ้มเย็นชาไม่ตอบ เขาโยนปืนทิ้งเดินออกจากกระท่อมทิ้งชัยไว้กับศพตั้ม ชัยนอนนิ่งมองร่างตั้มที่เลือดไหลนองพื้นไม้ผุพัง หัวใจเขาเต้นช้าลงแต่ความกลัวยังกดทับจนหายใจไม่ออก เขาคิดถึงคำพูดของแดงทุกอย่างพังทลายหมายถึงอะไร เสียงนกกลางคืนร้องดังลั่นป่ากลับมามีชีวิตหลังการต่อสู้ ชัยลุกขึ้นช้าๆมือสัมผัสพื้นเหนียวไปด้วยเลือดตั้ม เขาเดินออกจากกระท่อมขาสั่นจนแทบยืนไม่ไหว แสงจันทร์ส่องทางข้างหน้าเขาเห็นรอยเท้าของแดงมุ่งไปทางเมือง ชัยรู้ว่าเขาต้องตามไปไม่ว่าแดงจะวางแผนอะไรไว้ แต่แล้วเขาสะดุดบางอย่างเป็นสมุดบันทึกเล่มเล็กเปื้อนดิน ชัยหยิบขึ้นมาเปิดดูด้วยมือสั่นตัวหนังสือเป็นลายมือดาว หน้าแรกเขียนว่าเธอรู้ตั้งแต่แรกว่าชัยจะทำลายเธอ หัวใจชัยหยุดเต้นเขาอ่านต่อดาวเขียนถึงแผนการของเธอ เธอตั้งใจให้ชัยตกหลุมรักเพื่อใช้เขาแก้แค้นบางคน ชัยรู้สึกโลกหมุนรอบตัวเขาเป็นแค่หมากในเกมของดาว สมุดหล่นจากมือเสียงลมพัดใบไม้ดังขึ้นในความเงียบ เขาได้ยินเสียงรถยนต์จากไกลๆไฟหน้ารถส่องมาในป่า ชัยซ่อนตัวหลังต้นไม้มองรถคันนั้นจอดลงใกล้กระท่อม คนขับลงจากรถใบหน้าคุ้นเคยจนชัยแทบช็อกตายคาที่ เมียของเขาเดินตรงมาที่กระท่อมมือถือปืนลูกซองแน่น ชัยรู้ทันทีว่าเรื่องนี้ยังไม่จบและมันเพิ่งเลวร้ายยิ่งขึ้นแสงไฟหน้ารถตัดผ่านความมืดเงาเมียชัยยืนเด่นชัดน่ากลัว ลมเย็นพัดผ่านป่าเสียงใบไม้ดังกรอบแกรบผสมกับลมหายใจชัย เขาซ่อนตัวแนบต้นไม้มองเมียเขาเดินช้าๆปืนในมือเล็งสูง กลิ่นดินชื้นคละกับกลิ่นน้ำมันรถลอยมาแตะจมูกเขาอีกครั้ง ชัยรู้สึกหัวใจเต้นแรงจนเจ็บเธอมาที่นี่ได้ยังไงกัน เมียเขาชื่อน้ำผึ้งหยุดหน้าประตูกระท่อมมองรอบตัวเงียบๆเธอตะโกนเรียกชื่อชัยเสียงดังก้องป่าเหมือนคำสาปแช่ง ชัยนิ่งไม่กล้าขยับรู้สึกถึงความตายที่ใกล้เข้ามาทุกวินาที น้ำผึ้งเดินเข้าไปในกระท่อมเห็นร่างตั้มนอนจมกองเลือด เธอหยุดชะงักวางปืนลงช้าๆแล้วคุกเข่าข้างศพนั้น ชัยแปลกใจเธอร้องให้เสียงสะอื้นดังออกมาจากกระท่อม เขาคลานเข้าไปใกล้แอบมองผ่านช่องไม้ใจเต้นระส่ำไม่หยุด น้ำผึ้งลูบหน้าตั้มพูดเบาว่าเธอขอโทษที่ทุกอย่างพังลง ชัยช็อกค้างความจริงเริ่มคลายปมแต่เขาไม่พร้อมรับมัน น้ำผึ้งหยิบสมุดบันทึกของดาวจากพื้นอ่านด้วยมือสั่นระริก เธอหัวเราะแห้งๆบอกว่าดาวเก่งที่หลอกทุกคนได้ถึงขนาดนี้ ชัยรู้สึกโลกหมุนความสัมพันธ์ทั้งหมดในหัวเริ่มเชื่อมโยง น้ำผึ้งหันมองออกมาทางเขาตาแดงก่ำเหมือนรู้ว่าเขาอยู่ เธอตะโกนว่าให้ออกมาเดี๋ยวนี้เสียงดุดันจนชัยตัวสั่น เขาค่อยๆลุกขึ้นเดินออกจากที่ซ่อนมือเปล่าไร้อาวุธ น้ำผึ้งเล็งปืนใส่เขาถามว่าเขาคิดอะไรถึงฆ่าดาวแบบนั้น ชัยพยายามอธิบายแต่คำพูดติดคอความจริงหนักเกินพูด น้ำผึ้งบอกว่าเธอรู้ทุกอย่างตั้งแต่แรกเพราะดาวมาหาเธอ ดาวบอกน้ำผึ้งว่าเธอท้องและชัยคือพ่อของเด็กในท้อง ชัยแทบล้มทั้งยืนหัวสมองหมุนติ้วจนแทบเสียสติไปเลย น้ำผึ้งยิ้มเยาะบอกว่าเธอวางแผนกับดาวให้ชัยตกหลุมพราง เธอเกลียดชัยมานานเพราะเขานอกใจเธอหลายครั้งก่อนหน้านี้ ตั้มเป็นคนรักเก่าของน้ำผึ้งเขาตกลงช่วยเธอแก้แค้นชัย ชัยรู้สึกโลกพังทลายเขาถูกหลอกโดยคนที่ไว้ใจที่สุด น้ำผึ้งบอกว่าเธอให้ดาวล่อชัยเพื่อให้เขาทำลายตัวเอง แต่เธอไม่คิดว่าชัยจะฆ่าดาวและตั้มจะตายตามไปด้วย ชัยตะโกนถามว่าแล้วยายหลักใครฆ่ายายของดาวกันแน่ น้ำผึ้งเงียบไปครู่หนึ่งแล้วยิ้มเย็นชาเหมือนซ่อนอะไรไว้ เธอบอกว่าแดงฆ่ายายเองเพราะยายรู้ความจริงทั้งหมด แดงโกรธที่ดาวถูกใช้เป็นเครื่องมือเลยระบายแค้นที่ยาย ชัยรู้สึกถึงความสิ้นหวังทุกคนในเรื่องนี้ถูกหลอกทั้งหมด น้ำผึ้งยกปืนขึ้นอีกครั้งบอกว่าเธอจะจบทุกอย่างคืนนี้ ชัยถอยหลังมองตาเมียเขาหัวใจแตกสลายจากความทรยศ แต่แล้วเสียงฝีเท้าดังจากด้านหลังแดงปรากฏตัวขึ้นมา เขาถือมีดเล่มเดิมใบหน้าเต็มไปด้วยรอยเลือดและความแค้น น้ำผึ้งหันขวับแดงพุ่งเข้าใส่เธอมีดปักเข้าหน้าอกทันที เธอกรีดร้องล้มลงพื้นเลือดไหลนองเหมือนน้ำตกแดงฉาน ชัยยืนนิ่งมองน้ำผึ้งตายต่อหน้าความรู้สึกทุกอย่างมึนงง แดงหันมองเขาหอบหายใจหนักถือมีดเปื้อนเลือดเดินมา เขาบอกว่าทุกคนต้องชดใช้และชัยคือคนสุดท้ายที่เหลือ ชัยรู้ว่าเขาหนีไม่พ้นแล้วขาคลายตัวลงจากความเหนื่อยล้า แต่ทันใดนั้นเสียงหัวเราะเด็กดังขึ้นจากป่ามืดมิด ทั้งชัยและแดงชะงักหันมองไปพร้อมกันด้วยความงุนงง เด็กผู้หญิงตัวเล็กผิวคล้ำเหมือนดาวเดินออกมาจากเงา เธอยิ้มหวานมือถือตุ๊กตาเก่าๆผมยาวปิดครึ่งหน้า ชัยรู้สึกหนาวถึงกระดูกเธอเหมือนดาวตอนเด็กไม่มีผิด แดงตะโกนถามว่าเธอเป็นใครเด็กสาวหัวเราะเบาๆไม่ตอบ เธอพูดว่าแม่ของเธอชื่อดาวและเธอมาที่นี่เพื่อดูจุดจบ ชัยช็อกจนพูดไม่ออกดาวมีลูกสาวที่เขาไม่เคยรู้มาก่อน เด็กสาวบอกว่าเธอรู้ทุกอย่างเพราะแม่เล่าให้ฟังก่อนตาย ดาวไม่ได้ท้องจริงเธอหลอกชัยเพื่อให้ทุกคนแตกหักกัน ชัยรู้สึกโลกหมุนคว้างเขาถูกหลอกตั้งแต่ต้นจนจบ แดงตะโกนว่าไม่จริงแต่เด็กสาวโยนสมุดบันทึกเล่มใหม่มา แดงหยิบขึ้นอ่านหน้าเปลี่ยนสีเมื่อเห็นลายมือของดาว เธอวางแผนให้ทุกคนฆ่ากันเองเพื่อแก้แค้นที่ทิ้งเธอไว้ ชัยทรุดลงนั่งมองเด็กสาวที่ยิ้มเย็นชาเหมือนผีร้าย เธอบอกว่าแม่ของเธอชนะแล้วและทุกคนคือหมากในเกมนี้ แดงโยนสมุดทิ้งวิ่งเข้าใส่เด็กสาวด้วยความโกรธสุดขีด แต่เธอหายไปต่อหน้าต่อตาเหมือนละลายเข้ากับความมืด แดงล้มลงร้องไห้ชัยนั่งนิ่งมองเลือดและความตายรอบตัว เขารู้ว่าดาวยังอยู่ที่นี่ผ่านลูกสาวที่เขาไม่เคยรู้จัก ป่ากลับมาเงียบอีกครั้งเสียงลมพัดเหมือนเสียงหัวเราะดาว ชัยลุกขึ้นเดินออกจากกระท่อมปล่อยให้ทุกอย่างจบลง แต่ในใจเขาดาวและลูกสาวของเธอยังตามหลอกหลอนตลอดไป